ไปไป ไปไปไปเข้าคอกเข้าคอก เฮ้ย เฮ็ดอันนี้กินได้เด้นี่ซาน ซาน ซาน เฮ็ดอันนี้กินได้เด้นี่เฮ็ดแค้นเขาเอิ้นเฮ็ดแค้น อ่อนๆมันเอาไปต้มซุป ไปไปไปเข้าคอกเข้าคอก
ยาก็บ่ขาดอีผีก็ได้มันเขียวร้อน
อีไดล่ะอีสี อันแล้วสมพอมันจอยก็เขายุ่น
เอาแล้วเฒ่าแล้วหมูสูเฒ่าแล้วเบิดค่าแล้ว
เลี้ยงงัวเฒ่า เลี้ยงสร้างเฒ่าขายงาได้กินคา เลี้ยงงัวเฒ่าเลี้ยงไว้ตายจ้อย ขาดทุนจ้อย <laughs> เนี่ยมันลัดไปหยังพูดเหล่านวลไปพูดเหล่าผู้ใดอีตัวน้อยๆนั่นน่ะ ใช่ล่ะ ว้ายสิมาไล่ผู้ดึงผู้เดียวบ่เข้าคอกได้เด้ทุกคน ใช่ล่ะไปใช่ล่ะ ผู้น่ะไปเหงาอันงากับงาน อันนั้นยัวยัวอยู่ผู้น่ะกอไผ่ผู้น่ะ ฮะ ยัด เบิ่งทุกคน เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ บืดอยู่อืดจริงเด้ เป็นเพี้ย ฝนหัวก็ตก พี่ มันอยากก็มาเอาไปต้มเอาไปแกง เอานวลแล้วสุมงัวสุมอันไฟให้งัว ตรงน้ำทาพี่น้อง เขียดจะหน้าของเอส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  สุปีน เยบนกับมันนอนเล่นอยู่พี่แหละพูดถึงว่านะ นี่ปีกายนี่แหละบ่ได้มาช่วงเกี่ยวเข่า มาช่วงเกี่ยวเข่านี่นี่เดี๋ยวพ่อนั่งกินข้าวกัน กับขอกงัวดีดิแตะก่อน บัดนี้ ปีนี้บ่ได้ใครได้ออกมา เงี้ยวบ่ละน้ำใหม่ มันมีคนเอาไปกินเมื่อนั้นเงาะเอาเขาไปให้ต้ม งัวก็กินดีดีได้กินหน่อไม้ก็ได้ งัว14 โตงัว18 โต งัวขายออกไปแล้ว ขายออกไปแล้วอัน4 โตเหลืออยู่14 โต ทุกคน สุมไฟให้งัว ยายบนกออกมาตั้งแต่บ่ายพุ่นละ ไก่ก็หลายหลายไก่ก็เคี่ย ขี้งัวกิน นั่นกินอาหารนี่น้ำงัวน้ำหยังนี่แหละก็ว่านเขาว่านหยังให้แน่ บัดนี้คว้างน้ำนะเริ่มจะมีน้ำแล้วล่ะเพราะว่าเขาผันมาให้แล้วผู้เขาพ่อก็พ่อแน่แล้ว นี่เป็นคลองผ่านน้ายายซานเลยนี่ทุกคน น้ำกำลังไหลเอื่อยเอื่อยก็ไปตามคลองชลประทานเขานั่นแหละ น้ำเต็มคลอง ทุกปีนี่สิมีผักกันจองได้เต็มเลยนี่ ผักกันจองเต็มอันนี้มันแรงหลาย มันก็ตายไปแล้วมันก็ เม็ดมันก็ลอยไปเกิดอยู่น้ำคลองน้ำหยังบันไดมีน้ำมันก็เกิดบันไดบ่มีน้ำมันก็บ่เกิด พูนข้างบักแตงข้างบักไอ้หยังก่อ ข้างบักฟักแก่ มันนี้พวกญี่ปุ่นพากันไปหา เอานวลพวกข่อยได้หลายหลาย เฮ็ดพอแล้ว แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิกินได้ซ้ำใดเด้อย่านมันแก่นะ ได้เฮ็ดพอหลายเติบตัวทุกคนเป็นโล2 โลพุ่นละแต่ว่า เขาก็ต้องไป คัดเอาหรอว่ามันสิกินได้บ่ สิกินได้ซ้ำใดอันใดจังใดจังใดจังสินะทุกคนมันได้ปักหลายเด้ ไอ้ซานมันเขาไปกุกก้อนกูโลดว่าซั่น ไปล้างถาโลดว่าซั่น ไปให้ลูกสาวล้าง อันใดกินได้ก็เอาอันใดกินบ่ได้ก็บ่เอา มันเกิดถ้ามันมาบางจัก2-3 มื้อก็สิไข่อยู่ อันนี้เพิ่นมาสวยโพดนะทุกคน มันก็เลย เฒ่าก่อน ผุนหน้ายายบุญไปทางผุน ก็ วันนี้ยามเว้นมันก็เอางัว ปล่อยงัวมันนี่ก็เอาหญ้าเอาหยังให้มันกินถุงหน้า ตะกี้ก็พากันมานอนอยู่นี่ตะกี้บนนี่เป็นกอไผ่เบิดได้นี่ บนเขาเฮ็ดอันลงรถนี่ตะกี้เป็นกอไผ่ก็พากันนอน มานอนเฝ้าเขาตาเขามานอนอยู่นี่ดอก ปีนั้นโอ้ยบรรยากาศดีครับ นั่นเป็นนายายใน ของนายายใน พี่ซาน้องเขาบ้านก้นกูหลุดเด้อ เอาอันนั้นไปให้ ลูกล่าง ให้บุญ เหงื่อแตกเหงื่อแตนทุกคน เหงื่อแตกเหงื่อแตนมาตั้งแต่ตะบายได้กินเขาเร็วนะมานะ เสือ ถอดเสือเซ็ตเหงื่อแบบ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยบ่มีแป้งบ่มีลิดพ่อหน่อยอยู่นี่อยู่ในหนา ไปทุกคนเมื่อบ้านมาเนี่ย ตะเวนกำลังสิคอยแล้วตะเวนคอยแล้วไปเมื่อบ้านห้องบ้านนี่ทุกคนจ๋ากลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย